ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยและกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX น้ำยูเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนมาสำหรับรายการสายฟรี EP ที่ 15 นะครับผมใช่หรือเปล่าวะ <laughs> ถ้าจำผิดขออภัยด้วยนะท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมคลิปนี้เดี๋ยวขอทำ quest ก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะทำอะไรต่อนะครับอันดับแรกต้องทำ quest ครับผมเพื่อให้ได้เวลเร็วได้เงินมาเพิ่มนะครับ quest ในวันนี้ก็จะมี hotel 5 ครั้งแล้วก็ H Road อีก 3 ครั้งนะท่านผู้ชม H Road <laughs> ไอ้เหี้ยแพงอย่างวะ 39,000 มันแพงหรือมันถูกเนี่ยท่านผู้ชม ผมไม่ค่อยได้ลงดัน hotel 16,000เลยเหรอวะแม่งได้ตังค์โคตรน้อยโอ้เสียหายไปประมาณ 200,000 นะท่านผู้ชมมาดูกันเราจะได้เงินคืนหรือเปล่า2จอเหมือนเดิมนะครับมีของที่ผม login ไว้ยังไม่ได้รับเลยเยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวมาทำต่อหลังจากที่เราลงดันเสร็จนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะน่าจะมีอะไรให้ทำเยอะเลยแหละคลิปนี้ลงเป็น hotel ก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชมมาครับลุย อุ้ย ชิบหายแล้วลืมแปลงบอส <laughs> เอ้ย มันก็เลยจะช้าเด้อทีนี้น่ะคือผมพักเล่นไปช่วงหนึ่งนานมากนะครับเดือนหนึ่งเลยแหละนะครับสำหรับรายการสายฟรีมันไม่มีอะไรให้ทำอ่ะผมเพิ่งกลับมาทำตอนกิจวาเลนไทน์มานี่แหละนะครับของเลยก็อาจจะไปช้าหน่อยนะท่านผู้ชม <laughs> อีกอย่างลงแค่2จอนะครับเวลาลงดัน มันก็เลยรู้สึกว่าจะไปช้าหน่อย ทั้งเวลทั้งของนะครับบอกเลยว่าสายฟรีผมว่าอยู่ได้นะแต่ว่ามันอาจจะเล่นยากในช่วงแรกๆนะครับเราต้องขยันหน่อยอะ่ะ คือยังไงก็ไปได้ครับอีกอย่างถ้ามีคอม2เครื่องนี้ได้เปรียบเลยนะลง4จอ ยังไงเงินก็มหาศาลแน่นอนเอ้ย หรือถ้าใครไม่มีเครื่องเดียวก็ไม่มีของไปจ้างเขาลงก็ได้นะท่านผู้ชม ไปจ้างเขาลงก็ได้ได้เวลด้วยนะครับ ไวด้วยแล้วก็ไม่เหนื่อยที่จะต้องมาลงเองด้วย นั่นแหละนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เล่นเองมันก็อาจจะไม่ค่อยสนุกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่สำหรับผมผมเล่นเองสนุกกว่าทำของไปเรื่อยๆแบบไม่ต้องรีบทีเดียวเลยเหรอวะ เนี่ยมันได้เงินน้อยมากครับท่านผู้ชม530เซนเองนะครับโคตรน้อยโอ้มันกดดูเอาบอสจากกล่องจดหมายไม่ได้หรอ ชิบหายโอ้โหแล้วเจอโจ๊กด้วยท่านผู้ชม ตายแล้วกู <laughs> โอ้โหบอส3ตัวด้วยมาดิ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย มี5นาทีอัพอะดูทรงแล้ว ชิบหาย จับจังหวะผิด ไปนิดนึงแล้วแม่งก็คิวรัวๆเลยโอ้โหเราไม่ drop อะไรเลยนะมาบอส2ตัวนะเฮ้ยเฮียแม่งอีรัวๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห สักทีเถอะ เย็ดเป็ด ไม่ drop อะไรให้เลยอะสภาพ 1 นาที 45 วิโอ้โห แปลงบอสเป็น ซับเวย์ดีกว่า วัดซับวัดทอสกิดีกว่า ผมไปงานต่างจังหวัดมา 5 วันนะครับ ตอนนี้ราคา M มันเท่าไหร่แล้ววะท่านผู้ชม เห็นในกลุ่มบอกว่าขึ้นไป ZM รับ M ละ25 ใช่ไหม หรือว่าผมดูผิดวะ มันทำไมมันจะขึ้นอะไรขนาดนั้น ตอนนี้6โมงเช้านะ ไม่น่าจะมีคนโข่งรับนะสำหรับ ZM มา เดี๋ยวลงฮาเร็มให้ดูก่อนจะตัดไปตอนที่ฟาร์ม ทำ quest เสร็จแล้วกัน ฟาร์มอะไรวะ เรียกเหมือนกันได้หมดแหละนะครับ เฟิร์มฟาร์ม ลงดงลงดัน เอ้า อ๋อ H Road นี่หว่า ฮาเร็มเลยวะ กูเบอร์อะไรเนี่ย <laughs> เวน H Road นะไม่ใช่ฮาเลมจำผิดนี่เบอร์ท่านผู้ชมขออภัยด้วยครับ จะว่าไป H Road นี่ก็ไม่ได้ลงนานแล้วนะ ส่วนมากจะเป็น quest ฝั่งฮาเลมมากกว่าฮาเลม hotel subway อะไรเงี้ย เอา อะไรวะเนี่ย นี่ไงทุกคน ZM รับ M25 จริงครับ ก็งงไม่ได้อยู่ไม่กี่วัน ตอนนั้นผมอยู่ต่างจังหวัดวันที่2มั้ง เห็นในกลุ่มบอก เฮ้ย ZM รับ M25 แล้วหรออะไรเงี้ย ผมก็นึกว่าผมจำผิด 25 จริงครับ ZM ขาย 30 รับ 25 นะ โอ้ ทีเดียวหมดเลย ทีเดียวหมดครับ WhatsApp มันก็เอาเรื่องอยู่ ZE อย่างสายฟรีอย่างเราก็ยังไม่ต้องจำเป็น <laughs> ตราบใดที่ยังมีบอสให้ใช้ โหมานาขึ้นโคตรช้าท่านผู้ชม ตายยากตายเย็นนะ มาตายด้วยกันกับลูกน้องมา จบ1 นาทีครึ่งในเงินเท่าไหร่เอ่ยดันนี้ ปึ๊บ 6,600 โหโคตรเยอะท่านผู้ชม โอ้โห อะไรวะ โอ้แม่งก็คิวรัวๆเลย มึงมา2ตัวไม่ให้อะไรกูไม่ต้องมาก็ได้นะบางทีอะ โอ้โห ไอ้นี่ก็คิวเก่ง เอาปีนอะไรวะน่ะ <laughs> ขอ3ทีพอ ไม่ drop อะไรให้เลยอ่ะท่านผู้ชม แม่งมาเพื่ออะไรวะบอส3ตัวเนี่ย หลายครั้งแล้วนะเว้ย คือมันมา3ตัวมันควร drop อ่ะ ก็คือมันไม่ drop อะไรให้เลยอ่ะ เหี้ยมาก โอเค เดี๋ยวขอตัวไปทำ quest เสร็จก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันอีกทีว่าจะทำอะไรต่อนะครับท่านผู้ชม มีอะไรให้ทำเยอะแยะแน่นอนคลิปนี้ ไปครับเจอกัน โอเคมาท่านผู้ชม quest เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับ quest กันได้ EXP มาเพิ่ม 46,000 นะครับ สำหรับ quest นี้ อันนี้ได้เพิ่มมาอีก 32,000 ครับ ตอนนี้ 71% แล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอโยนขอบเขียวแป๊บ ขอบเขียวขอบขาวแป๊บ จากตัวไก่ด้วยนะครับ ตัวไก่ได้เงินมาทั้งหมด 118,000 เซนนะครับ โอเค กลับมาดำเนินรายการต่อ เงินหายไปประมาณ 90,000 นะท่านผู้ชม หรือ 100,000 นั่นแหละ ตีไปเลย ได้ใบบวกมาทั้งหมด 8 ใบนะ ก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะ แต่น้อยมาก ผมว่าจะตัดขาดจาก hotel แล้วถ้ามี quest hotel มาอีกผมจะไม่เล่นแล้วนะท่านผู้ชม รู้สึกว่าเสียเวลามาก ได้เงินโคตรน้อยนะครับ มันจะขาดทุนตรง hotel นี่แหละนะครับ โอเค มา rate คูณ 2 ยังมีอยู่นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ผมลงคลิปตีบวก skill rate คูณ 2 ไปมีคนคอมเมนต์บอกผมว่าใช้ใบบวกธรรมดาขึ้นบวก 7 ติดง่ายมากนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาลองใช้ใบบวกธรรมดาขึ้นบวก 7 ดูจะติดหรือเปล่า ซึ่งผมมีลงดีบวก 6 อยู่นะครับตอนนี้สำหรับ ID สายฟรีของผมตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีพวกเบ็ดพวกสว่านมาให้ขุดด้วยในคลิปนี้ บอกเลยว่าคลิปนี้ยาวแน่นอนครับ โอ้เชี่ยชิบหายแล้วผมลืมนี่หว่า ผมลืมโยกเงินจากตัวไก่มา 118,000 นะครับ เดี๋ยวค่อยมาโยกเอาแล้วกัน ผมออกไปแล้วอ่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวไปตีบวก skill ก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมน่าจะมีอยู่แค่2 skill ก็คือลง D หน้ากับ E แค่2 skill เลยนะครับ กันแตกเนี่ยเราจะใช้ขึ้น E นะ ส่วนใบบวกธรรมดาเนี่ยจะใช้ขึ้นเป็น ลง D บวก 6 จัดไปครับ มีคนบอกว่ามันติดง่าย ผมก็ต้องตามดู แล้วเป็นไงเหลือบวก 5 <laughs> ใบบวกประมาณ 20 กว่าใบ เหลือบวก 4 ลดอย่างรัวๆครับ เหลือบวก 3 ครับท่านผู้ชม เฮ้ย เขาออกแล้วเหรอ อะไรวะเนี่ย มาถึงก็ลด เหลือ 3 เลยอ่ะ โอ้ยังไม่เอาออก ถ้าบวก 5 ติดง่ายขนาดนี้แสดงว่ายังอยู่นะครับ โอเค บวก 6 มา กลับมาจุดเดิม แล้วก็เหลือบวก 5 ฮึบแล้วก็เหลือบวก 4 เชี่ยอะไรวะหน้าท่านผู้ชม บวก 5 บวก 6 โอเค เปลี่ยนมาตี E ก่อนแล้วกัน กันแตก 5 ใบ โอเค ยังบวก 7 อยู่ โอกาสกันแตกเรามี 6 ใบนะท่านผู้ชม มาดูกันว่า 6 ใบเนี่ยจะขึ้นบวก 8 ได้หรือเปล่าสำหรับเลทคูณ 2เอ้ย ติดครับ ก็มาว่ะ อเล็กมันก็เอาเรื่องอยู่นะ มือมันก็ทองอยู่นะ บวก 8 ก็มาอยู่นะท่านผู้ชม บอกเลย โอเค เราได้ E บวก 8 แล้ว เป็นที่พอใจสำหรับผมแล้วตอนนี้ เดี๋ยวใช้ไปบวกธรรมดาขึ้นบวก 7 ไปก่อน กันแตกอีก 2 ใบ ยังเหลือนะครับ ทำไมเขาคอมเมนต์บอกผมว่ามันง่ายวะ <laughs> เนี่ยมัน6ไป5แล้วก็4 3 3 4 5 6เนี่ยวนไปวนมาเนี่ย ดูนะขึ้น6นะทีนี้ เปลืองตังค์อยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อเหลือ4แล้วก็ติด5 นั่นไง แล้วก็ติด6นั่นไง ใช้บวกอันนี้เลยแล้วกัน กันแต่งเลยแล้วกัน ไปบวกอันนี้มันขายได้ เดี๋ยวเก็บไปขาย โอ้ย มันยังเหลืออยู่นี่หว่า2ใบ อ่ะ ใช้ให้หมด แลกเปลี่ยนไม่ได้ เหลือบวก5เหลือบวก4โอ้ต้องใช้อันนี้แล้วแหละ โอ้โห เหลือ3มันจะเปลืองตังกันไปใหญ่อะนะ ประเด็นอะ <laughs> หมดไปแล้ว300,000กว่านะครับ โอ้โห อีเวนดูทรงแล้ว น่าจะไม่ได้คืนบวก6ด้วยดูทรงเนี่ย ชิบหาย โอ้ คนก็มาคอมเมนต์ล่อซื้อกูเนาะ ใบบวกธรรมดา ใบบวกธรรมดาขึ้นบวก7ติดง่าย ฮัลโหล ง่าย ง่ายกี่โมง <laughs> โอ้โห ง่ายกี่โมงคนดู ฮัลโหล ใบบวกธรรมดาติดบวก7จะรั่วแล้วเนี่ย โอเค 6แล้ว 7ต่อครับ โอ้โห กันแตกยังไม่ติดอะ ธรรมดาเอาอะไรมาติดอะ <laughs> ไปทำภารกิจของเราต่อในคลิปนี้ เย็ดแม่ใบบวกธรรมดาขึ้นบวก7ติดง่ายมาก คนดูล่อซื้อผมอีกแล้วท่านผู้ชม ติดง่ายกี่โมงท่านผู้ชม ติดง่ายกี่โมงตอบผมด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามารับของมาทำ ภารกิจของสายฟรีกันต่อครับ ขออนุญาตรับของแป๊บหนึ่ง มีประมาณนี้ สว่าน2หัว2 เบ็ด2หัว2 สว่าน3หัว1 สว่าน1หัว1 แล้วก็เบ็ด2หัวอีก2ชั่วโมงครับ ทั้งหมด2 4 6 8 ชั่วโมงนะสำหรับสว่านกับเบ็ดรวมกันนะครับ มาดูกัน 8 ชั่วโมงจะทำเงินให้เราได้กี่บาท มีไข่แดงมาด้วย2ใบนะครับ เดี๋ยวเปิดก่อนเลย 2ใบจัดไป ได้แซมบ้ามาอีกแล้ว ผมก็ใส่อยู่แล้วเนี่ยแซมบ้าเนี่ย โอเค มาครับผมท่านผู้ชมมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้างนะ เปิดหัวจาก เป็นสว่าน2หัว สว่าน1หัวก่อนไหม2หัวก่อนแล้วกัน เปิดยาวๆไปก่อนนะครับ2ชั่วโมง จะเริ่มจากสว่านก่อนนะ มาดูกันว่าสว่านทั้งหมด4ชั่วโมงจะทำเงินให้เราได้กี่ M นะครับ ถึง M หรือเปล่า อันนั้นก็ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนผมขุดเสร็จแล้วก็ตกปลาเสร็จเลยแล้วกัน คลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ ไปท่านผู้ชม เจอกัน โอเคครับผมท่านผู้ชมก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเบ็ดกับสว่านรวมทั้งหมด 8 ชั่วโมงในคลิปนี้ก็ผลสรุปไม่ได้มีอะไรพีคๆมาเลยนะ ก็ของ ยิบย่อยปกติธรรมดานะครับ ซึ่งผมก็ขายไปแล้ว จากมีเงินอยู่ 800,000 กว่า ตอนนี้เพิ่มมาเป็น 1.8M ครับ ก็เท่ากับว่าได้มาประมาณ 900,000 กว่านะท่านผู้ชม แล้วก็ยังเหลือของที่ยังขายไม่หมดด้วยเยอะเลยนะครับ ถ้าไปขายอีกก็น่าจะเป็น 2M พอดีนะ มี DE แล้วก็พวกลูกกงลูกแก้วนะครับ น่าจะรวมกันเป็น 2M พอดีนะครับ ก็เท่ากับว่าคลิปนี้เราจะได้เงินมาทั้งหมดประมาณ 1.2M ผมจะไม่ซื้อแล้วนะครับพรีเมียม ตอนนี้ขาดอีก 200,000 เราก็จะได้พรีเมียมแล้ว แต่ว่าผมจะไม่ซื้อแล้วแล้วกันนะครับ เก็บเงินทำของนะครับท่านผู้ชม ลืมบอกไปด้วย <laughs> คลิปนี้มีแจกโค้ดเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่รู้ว่าผมจะขึ้นตรงไหนนะก่อนจะมาถึงนี่ถ้าทุกคนไม่กดข้ามดูกันยาวๆเนี่ยก็น่าจะได้เห็นโค้ดแล้วก็ได้ใส่โค้ดไปแล้วแหละนะครับ ก็เอาเป็นว่าเอาไปอีกหนึ่งโค้ดแล้วกัน ปิ๊ง เดี๋ยวขึ้นให้นะครับโอเคสำหรับสายฟรีใน EP นี้ EP ที่ 15 ใช่ไหม ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรต่อนะครับสำหรับรายการสายฟรีสำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันนะก่อนจะลากันไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วย เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับวันนี้เช่นเคยครับขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ